ไงง่องครับพี่น้อง ไอ้มลพิษสี่ประตูเบิ้ลตัดสับระเบิดนะงวดผ่อนแค่ เก้าพัน บาทตลอดสัญญายีราฟแคะนะห้องเครื่องโล่งมาแล้วครับพี่น้องนะไปชมนะ All New D-Max สี่ประตูครับนะบักมลพิษนะ <laughs> ถือได้แล้วกูงานนี้ถือได้แล้ว นะสี่ประตูสองพันสิบสอง All New ยีราฟแคะ นะเป็นตัว Z ตัวท็อปสุดด้วยพี่น้องนะออกรถศูนย์บาทงวดผ่อนแค่ เก้าพัน ล้อแม็กที่สามเจ็ดยางยีราฟครับพี่น้องอุ้ยจวดแน่นอน เสด็จดักมาอีกแล้วนะ โอ้โหเป็นไงพวงมาลัยนะดีไม่เท่าไหร่ แสนสอง นะวัดบูทตัวหนึ่ง นะโหลดเตี้ยจัดส่งรถเดิมๆครับสายซิ่งยีราฟแคะไม่ควรพลาดจ้ะ นะโอ้โหอย่างสวยอย่างหล่อเลย ล้อแม็ก ที สามเจ็ดยางยีราฟสองห้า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 สิบแปดไฟโปรเจคเตอร์โหลดเตี้ยเฮดยีราฟแคะครับ นะห้องเครื่องโล่งสเต็ปไล่ข้าง นะนาเดิมคันเดิมครับร่องแก้มซ้ายขวาเดิม นะพัดลมไฟฟ้าหม้อน้ำมิเนียม นะโอ้โหสวยงามเก็บสายไฟได้สวยงาม มาเบิ่งฝั่งนี้ โอ้โหทรงได้ ทรงได้ทรงเสีย ทรงเสียทรงซ้อระดับหัวใจอีกแล้วนะโอ้โห ภายในใหม่เก็บครับพี่น้องไม่หลายไม่แห้ง อ่าเอาไปให้กินครับพี่น้อง นะจัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยตลาดนัดคลองถมประมงประมงทุกอาชีพจบศูนย์บาทนะงวดผ่อนแค่ เก้าพัน บาทตลอดสัญญาวิธีการจองครับแอดไลน์ที่ลาอ่านนา TikTok Facebook หรือ YouTube กดลิงก์นาช่องโปรไฟล์ส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้นเดี๋ยวไอเดินเรื่องให้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว นะนึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจร นะนึกถึงไอ้ครับเดี๋ยวไอ้จัดให้โอเคปะช่วยทุกคันดันดูเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้องนะ เอฟ ซี อยากได้รุ่นไหนยี่ห้อไหน เจอกับไอ้เสมใต้คอมเมนต์ไอ้อยากได้รถคอกนะมีบอมีไอ้อยากได้รถซิ่งมีบอมีไอ้อยากได้รถเก๋งมีบอมีนะรถไม่ต้องห่วงครับสี่ร้อยกว่าคันมันมาถือใจคันให้มันลู่ไปครับพี่น้องนะโอเคพิมพ์คำว่าสุดใกล้เสมพิมพ์คำว่างามครับไอ้พิมพ์คำว่าแก้วเดี๋ยวไอ้เสมสุ่มแจกเสื้อ เอฟ ซี ให้กับพี่น้องแชร์ไปวัยรุ่นแก้ว